ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับโปรแกรมปราโมทย์ซอฟต์แวร์นะครับ ในส่วนของการกรอกข้อมูลของลูกค้านะครับ เมื่อทุกคนเข้ามาในเมนูนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปที่หัวข้อ เกี่ยวกับการเพิ่มข้อมูลของลูกค้านะครับ ก็คือโปรแกรมก็จะพาเข้าสู่ในส่วนของการกรอกข้อมูลของลูกค้านะครับ ตามรายละเอียดนะครับที่ขึ้นมา ของแต่ละท่านนะครับ บางท่านหรือบางบริษัทเนี่ย รายละเอียดของลูกค้าอาจจะแตกต่างกันได้นะครับ ซึ่ง การกรอกข้อมูลของแต่ละส่วนก็จะใช้ฟังก์ชันเดียวกันนะครับ ก็เริ่มต้นจาก เมนูก่อนเลยนะครับ ผมจะแนะนำในเรื่องของ เมนูด้านบนนะครับ ก็จะเริ่มจากฟังก์ชันของ เอฟ แปด list ก่อนนะครับ ปุ่ม เอฟ แปด list ตัวนี้ก็คือนะครับ ก็คือปุ่มค้นหาข้อมูลที่เราได้ทำการบันทึกไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งในระบบเนี่ยของโปรแกรมก็คือเราสามารถที่จะเพิ่มข้อมูลได้อย่างไม่จำกัดนะครับ เป็นข้อมูลของลูกค้าในหน้านี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะยกเลิกก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปรับปรุงข้อมูลและบันทึกใหม่ก็ได้นะครับ หรือเราสามารถที่จะ เข้าไปเปลี่ยนแปลงรหัสของลูกค้าก็คือจากลูกจากรหัสเดิมเราจะเปลี่ยนเป็นรหัสใหม่ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องกรอกข้อมูลรายละเอียดอื่นๆนะครับ เราก็สามารถทำได้ เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ให้ทุกคนได้ เข้าไปศึกษารายละเอียดในการกรอกประวัติของลูกค้านะครับ อันนี้ปุ่ม เอฟ แปด list นะครับ การที่ว่าเราจะใช้ปุ่ม เอฟ แปด list ได้ให้ cursor นะครับ ให้ cursor เนี่ยมาอยู่ที่รหัสนะครับ มาอยู่ที่รหัสของลูกค้าเท่านั้นนะครับ หาก cursor อยู่ที่ field อื่นนะครับ สังเกตดู เอฟ แปด list ด้านบนก็จะสีก็จะจางไป ก็แสดงว่าฟังก์ชันนี้เราไม่สามารถที่จะใช้งานได้ หรือเราจะคลิกดูนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะ กด ปุ่มได้นะครับ การกดปุ่ม เอฟ แปด list เนี่ยเราทำได้สองวิธี หนึ่ง ก็คือใช้เมาส์นะครับ คลิกนะครับ สองนะครับ เมื่อ cursor อยู่ที่รหัสแล้วเราสามารถจะกดปุ่ม เอฟ แปด list จากคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ ก็จะขึ้นฟังก์ชันนะครับ หรือปุ่มมาเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อขึ้น เมนูขึ้นมาในการค้นหาข้อมูลนะครับ ก็จะมี ในส่วนของข้อมูลเนี่ยสามส่วนนะครับ ส่วนแรกที่เขียนว่า index นี่ก็คือ แสดงให้เราเห็นว่าในช่องนี้ก็คือแสดงรหัสของลูกค้านะครับ ช่องที่สองก็คือข้อมูล ข้อมูลตรงนี้สามารถแสดงข้อมูล อื่นๆได้ตามที่ field ที่เราเห็นก็คือในช่องที่สามที่เขียนว่าชื่อ field หากเราต้องการจะรู้ชื่อบริษัทหรือบุคคลให้เราคลิกที่ name นะครับ ในช่องที่สองที่แสดงข้อมูลเนี่ยก็จะปรากฏชื่อของลูกค้าขึ้นมาอาจจะเป็นบริษัทบุคคลนะครับหรือห้างร้านก็แล้วแต่นะครับหรือหากเราต้องการที่จะดูเบอร์โทรเราก็มาคลิกที่เบอร์โทรอันนี้เราสามารถที่จะคลิกได้ทุก field ที่เรากรอกเข้าไปนะครับนะครับอันนี้เป็นตัวอย่าง นะครับเราสามารถจะค้นหาได้หมดนะครับจะค้นหาจากชื่อก็ได้จะค้นหาจากเบอร์โทรก็ได้นะครับค้นหาจากอีเมลก็ได้นะครับหรืออื่นๆนะครับอันนี้เราสามารถจะคลิกได้หมดนะครับจะคลิกได้หมดจะเลือกดูได้หมดเมื่อเราต้องการจะค้นหานะครับอย่างกรณีผมต้องการที่จะค้นหาชื่อนะครับเมื่อเรากรอกข้อมูลไปนะครับในช่องบรรทัดตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะกรอกชื่อของ บริษัทหรือบุคคลพิมพ์เข้าไปได้เลยแล้ว cursor ก็จะวิ่งนะครับแถบสีน้ำเงินนี้ก็จะวิ่งไปค้นหาให้เรานะครับอย่างผม จะค้นหาคำ คำว่าร้านนะครับผมพิมพ์เห็นไหมครับ cursor ก็จะวิ่งไปที่คำว่าร้านก่อนเลยหากต่อด้วยชื่ออะไรนะครับโปรแกรมมันจะวิ่งไปตาม พจนานุกรมได้เลยนะครับเมื่อเราเห็นว่า ชื่อที่เราต้องการปรากฏแล้วเราสามารถที่จะกดตกลง นะครับข้อมูลที่เรา กรอกไว้ หรือบันทึกไว้เนี่ยก็จะปรากฏขึ้นมาเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้นะครับตัวนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้นะครับเมื่อเปลี่ยนแปลงข้อมูลแล้วเรากด enter นะครับการกด enter ใน field ที่เราเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็แสดงให้เรา เห็นว่าข้อมูลที่เรากรอกลงไปเนี่ยได้ทำการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วคือเป็นการยืนยันให้โปรแกรมรู้นะครับแล้วก็ทำการบันทึกข้อมูลโดยใช้ปุ่มนะครับที่เป็นแผ่นดิสเกตด้านบนนะครับตอนนี้สองปุ่มแล้วนะครับก็คือปุ่ม เอฟ แปด list กับปุ่มที่เป็นแผ่นดิสเกตก็คือปุ่มบันทึกนั่นเองนะครับเมื่อเราบันทึกนะครับ cursor ก็จะวิ่งไปที่รหัสเพื่อให้เราเนี่ยกรอก ข้อมูลลูกค้ารายต่อไปหรือรหัสต่อไปนะครับอันนี้ คือการบันทึกทีนี้นะครับการที่เราจะยกเลิกข้อมูลนะครับการที่เราจะยกเลิกข้อมูลที่เรากรอกไปแล้วนะครับเราสามารถที่จะเรียกข้อมูลนั้นมานะครับเรียกขึ้นมากด เอฟ แปด list นะครับเลือก ข้อมูลที่เราต้องการยกเลิกขึ้นมานะครับอย่างเช่นผมต้องการที่จะยกเลิกนะครับรหัสนี้นะครับเมื่อผม เลือกนะครับแล้วก็ตกลง ผมสามารถที่จะกดปุ่มเครื่องหมายกากบาทสีแดงนี้ได้เลยนะครับเมื่อผมกดหนึ่งครั้งนะครับรหัสนั้นก็จะหายไปก็จะทำการยกเลิกข้อมูลให้เราทันทีนะครับเมื่อกด เอฟ แปด ดูใหม่อีกครั้งก็จะไม่ปรากฏข้อมูลนั้นแล้วนะครับหลังจากนั้น เราสามารถที่จะ เปลี่ยน รหัสของลูกค้าที่เราได้บันทึกไว้แล้วเนี่ยเป็นรหัสอื่นก็ได้ อย่างเช่นผมเรียกลูกค้าขึ้นมาหนึ่งรายนะครับ แล้วผมคลิกขวา อันดับแรกก็คือ อันดับแรกเลยเดี๋ยวทำให้ดูใหม่นะครับ อันดับแรกก็คือไม่มีลูกค้าเอ้ยไม่มีข้อมูลเลย ผมกด เอฟ แปด list ขึ้นมาแล้วก็เลือกนะครับ เลือกว่าเราต้องการจะเปลี่ยนรหัสเนี่ยของลูกค้ารายใด แล้วก็ดึงข้อมูลลูกค้าคนนั้นมา หลังจากนั้นกด กดเมาส์ทางด้านขวาคลิกขวานะครับหนึ่งครั้งเลือก right to left คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะลบแล้วก็เปลี่ยนเป็นรหัสใหม่ได้เลย สมมุติผมเปลี่ยนเป็น ห้าห้าห้า นะครับ หลังจากเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ผมกดบันทึกหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้คือเป็นการเสร็จสิ้นการเปลี่ยนรหัสของลูกค้ารายสุดท้ายเมื่อกี้นะครับ เนี่ยเมื่อกี้สุดท้ายรายนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น ห้าห้าห้า แล้วนะครับ เปลี่ยนเป็น ห้าห้าห้า แล้ว อ่ะผมจะ เรียกให้ทุกคนดูว่า ห้าห้าห้า เนี่ยนะครับ เนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับ กดตกลง นะครับ เห็นไหมครับ เป็นชื่อเดียวกัน ทีนี้หากเราต้องการที่จะลบ ลบ รายชื่อที่เราได้เปลี่ยนแปลงแล้วตัวนี้ เราก็เรียกขึ้นมาแล้วกดกดเครื่องหมายกากบาทนะครับ อันนี้คือเป็นการเสร็จสิ้นในการเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิก นะครับ หรือทำการเปลี่ยนแปลงรหัสของลูกค้านะครับ โอเคนะครับ คิดว่าทุกคนก็คงสามารถที่จะ ทำได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ย้ำปุ่มฟังก์ชันนิดนึงก็คือในเรื่องของ เอฟ แปด list แล้วก็บันทึกข้อมูล แล้วก็ยกเลิกข้อมูลนะครับ ต่อมานะครับก็คือจะเป็นปุ่ม R ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นปุ่มที่เราสามารถที่จะกด ดูในเรื่องของข้อมูลของลูกค้า เรียงลำดับไปนะครับ เรียงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้สามารถที่จะดูได้นะครับ ส่วน F ตัวนี้ก็คือ field เริ่มต้นแล้วก็ field สุดท้ายนะครับ field เริ่มต้นแล้วก็ field สุดท้ายนะครับ อย่างนี้เป็นต้นเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เนี่ย นะครับ เห็นไหมครับ นะทุกคนลองลองลองทำดูนะครับ ลองทำดูสำหรับคลิปนี้ก็ผมมีฟังก์ชันในเรื่องของ เมนูด้านบนตรงนี้ให้นะครับนะครับ ก็ให้ทุกคนลองทดลองทำดูนะครับ กรอกข้อมูลดูนะครับ แก้ไขดูสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปอื่นต่อไปนะครับ